ซีรีส์ก็ตอนนี้กำลังจะเปิดกล้องค่ะ
อืม
ใกล้เปิดกล้องแล้วค่ะ ก็เด็กๆก็ ทำการเวิร์กช็อปค่ะ เรียนกับครูเล้งเรียน acting เรียนการแสดงกันอยู่ค่ะ
เตรียมตัวมาค่อนข้างนานกันเนาะพี่ย่าเนาะ
ใช่ค่ะ นานเหมือนกันเพราะว่าจริง ๆ เรื่องบทเรื่องอะไรด้วยค่ะ เราก็อยากให้มันดีที่สุด
เออมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะระหว่างทางพี่ย่า
ระหว่างทางเหรอคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เจอปัญหา เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มถ่ายทำค่ะ <laughs> เดี๋ยวตอนถ่ายทำเราอาจจะ
เออ
เจอปัญหา
แต่ตรวจบทเองหมดเลยทุกตัวอักษร
เป็นได้ ใช่ค่ะ ก็ประชุมกันเรื่อยๆ
เออ
เหมือนเราก็อยากให้มันดีที่สุดสนุกที่สุดอะค่ะ
อ่ะแล้วในส่วนของนักแสดงเป็นยังไงบ้างครับน้องๆ
ตัวพี่
น้องๆใช่ไหมคะ
อยู่ใน part การแสดงไปถึงไหนแล้ว
ทุกคนก็ตั้งใจกันมากค่ะ ก็เนาะเด็กใหม่อ่ะ มันก็มีอะไรที่จะต้องแบบจูนกันบ้าง
อืม
นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีดื้อไหมคะพี่ย่า
ดื้อยังไม่เจอดื้อนะยังแบบทุกคนยังอยู่ในกรอบอยู่ในโอวาทค่ะ
อ่า โอวาท อ่า
ทุกคนน่ารัก
โอแม่โอแม่ยังไม่ลงเนาะพี่ย่าเนาะ
ยังไม่ลงยังไม่ลงค่ะ ยังไม่ได้เจอใครใครดื้อจนองค์แม่ต้องลง
หรือมีแจ้งให้ทราบไหมว่าเออไม่ควรจะทำอย่างนี้หรือว่ามีกฎอะไรไหมพี่ย่า
ตอนนี้ยังไม่ได้มีกฎอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหไป fix ทำให้เขาอึดอัดอะค่ะ
อืม
จริงๆ แค่รับผิดชอบตัวเองในการทำงาน
อืม
ไม่มาสายแล้วก็รับผิดชอบบทตัวเอง เราก็ดีใจแล้วค่ะ
ยัง
น้องๆน้องๆนี่คือต้องเซ็นสัญญาเป็นสังกัดของพี่ย่าหมดเลยไหมคะหรือยังไง
มีเซ็นบางคนค่ะ แต่ว่าเซ็นซีรีส์อะเซ็น
อืม
ค่ะ
เออ
อือฮึ
ยังพอเป็นวายเรื่องแรก
ใช
กดดันยัง่ไงบ้างคะ
มันกดดันเรื่อง <laughs> ว่ามันต้องลงทุนเอง
อืม
<laughs> เรื่องการลงทุนค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เราทำละครเนี่ยจะเป็นการรับจ้างผลิต
อืม
แต่อันเนี้ยเราซื้อเวลาแล้วก็เหมือนแบบลงทุนเองค่ะ มันก็เลยค่อนข้างจะเครียด
เออเพราะว่ามันกลัวบานปลายอย่างนี้ใช่ไหมพี่ย่า
ใช่ มันบานอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มบานแล้วค่ะ
แล้วเราต้องทำถึงด้วย
ใช่ เราก็อยากให้ออกมาดีที่สุด
เออ เอออันนี้วางงบไปประมาณ200 ล้านยังไงพี่ย่าเล่า
โอ้โห ขนาดนั้นเลยไม่ขนาดนั้น
โอ้
200 นี่คือ bye bye ไปก่อน
แต่
เออ
ไม่ถึงค่ะ
ว่าก็คือมันบานกว่าที่งบเราตั้งไว้ตอนแรก
ใช่สมมติเราวางไว้เท่านี้มันก็มีกระดึบออกไป เราก็ต้องคอยตบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออความเครียดตอนนั้นจัดการยังไงพี่ย่าหรือว่าต้องแบบต้องไปเกลี่ยอะไรยังไง
คือตอนนี้ก็ต้องหน้าด้านนิดนึงวิ่งหาสปอนเซอร์
อ๋อหาสปอนเซอร์ในทุนเพิ่ม
ค่ะ ใช่
อ่
เออ
โอ้ยพี่เป๊กเขาไม่อ่ะเขาก็คนละเป๊กของเขาอ่ะเขาก็หา
า
เขาก็ต้องหน้าด้านขอของเขาเหมือนกัน
อ๋อเราก็เลยต้องรับผิดชอบตรงนี้เอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้คือราบรื่นใช่ไหมคะพี่ย่าไม่
ตอนนี้ยังราบรื่นอยู่ค่ะ ก็รอสปอนเซอร์ใจดี
อ่ายังเข้ามาได้อีก
<laughs> ยังเข้ามาได้อีกค่ะ
ว่าเออ
ช่วงนี้ไม่ได้ไปค่ะก็มีไปแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวก็ไปดูงานแค่นั้นแล้วก็หลังจากนี้เราก็
เออ
เนี่ยแหละกำลัง ขัดเกลาบทกันอยู่ค่ะแล้วก็ให้เด็กๆเรียนกายกรรมเรียนการแสดงกันไป
อย่างนี้มันต้องศึกษาให้เข้มข้นไหมฮะไปอีกสักรอบหนึ่ง
บาโฮอยากไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวถ้าไปเมื่อไหร่จะชวนอีกรอบนะคะ
เออ
เออ8 ปีของเรา
ครบรอบละ anniversary ละ
18 ปี อยู่มาได้ยังไงยังไม่รู้เลย
ว้า
แต่ก็แชร์ moment คนก็เข้าไปคอมเมนต์
หลายคนไม่ได้เห็นรูปแต่งงานรูปนี้มานานหลายคนรู้สึกเหมือนโอ้โหแสดงว่ามันต้องสำคัญมาก18
<laughs> ค่ะ
ปี
ใช่18 ปีนานนานเนาะพูดถึงอ่ะมันก็อยู่กันมาได้เนาะมันก็งงเหมือนกันค่ะเพราะว่า <laughs> มันดูเป็นคู่ที่น่าจะจากกันนานแล้วอ่ะ
เออ
มันก็มีเรื่องราวให้แบบ ให้คุณผู้ชมได้คอยลุ้นเหมือนเป็นแบบ
เออ
เป็นหนังหรือเป็นละครที่มันมีภาคต่อๆเรื่อยๆ
ฟอร์มยักษ์เนาะเออ
ใช่ค่ะ
เออ
แคปชั่นพี่เป๊กก็แอบฮาเหมือนกันโดนด่า
ใช่เพราะว่า เพราะด่ากันประจำจริงๆอ่ะ
เออ
คือเขาก็เป็นคนแบบ เวลาเขาโมโหอะไรเขาก็จะเป็นคนพูดแบบขวานผ่าซากอ่ะมันก็ทำให้เราโมโหไง
อืม อืม
พอโมโหเราก็จะแบบ เราก็แรงเหมือนกันน่ะ
ต่างคนต่าง
เออ
เพราะว่า
แรง
เออ
ไม่เพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราเบาอ่ะโอ้โหเอาใหญ
อ่า
เอ
่
อ๋อเราก็เลยต้องขึ้นสู้
อ เออ
ใช่เราต้องขึ้นให้แรงกว่าเขาเขาถึงจะหยุดอันนี้คือจริงๆ
เออ
อันนี้คือต้องใช้เสียง
ค่ะ
เออ
โทนนี้เลยไหมพี่ย่าใช้เสียงโทนนี้ไหมหรือว่า
โอ้ยโทน
แปลกกว่านี้ไหมแม่
โอ้โหโทนมันยิ่งกว่านี้ค่ะเพราะว่า
เออ
สู่ยอดเสาเลย
เออนบนภาไม่ใช่หรอไกลก่อไฟ
เขาเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งใช่ มันยิ่งกว่านบนภาอีกนะ <laughs> มันจริงๆค่ะ
เออ
เพราะว่า เขาโรคจิตมาเราต้องโรคจิตกว่ามันถึงจะ
เออ
ทำให้เขาหยุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงอืม
อันนี้คือเป็นเคล็ดลับในการใช้ชีวิตคู่ให้ยาวนาน
ก็คงจะอย่างนั้นนะคะเพราะว่าถ้าแบบราบเรียบอะไรเงี้ยมันไม่ใช่คู่เรา
อืมอืมจริง
เออ
แสดงว่าณ
หลายคนอยากจะรู้กัน
วันนั้นที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นพี่ย่าก็ไม่คิดว่ามันจะถึง18 ปีเหมือนวันนี้
ใช่ค่ะนึกว่าจะจบไปตั้งนานแล้วค่ะ
เออ
แล้วมันก็เหมือนแบบก็อย่างที่บอกคือเราเป็นคนแบบลืมง่ายอ่ะเหมือนคนเป็นอัลไซเมอร์ทะเลาะเสร็จแล้วก็ลืมแล้วก็ลืม
อ่าอ่า
อะไร
เออ
มัน
ที่มันทำให้เราไม่ปล่อยมือกันนะครับผมไม่นับจากเรื่องข่าวที่มัน
เนี่ยแหละค่ะความขี้ลืมแบบโมโหแล้วก็ลืม
คือต่างคนทะเลาะแล้วจบไม่
เออ
ใช่เขาพี่เป๊กเองเขาก็เป็นคนแบบโมโหปี๊ดแล้วเขาก็หายเขาก็ลืม
เก็บ
เออ
เราอะช้ากว่าเขาแต่ว่าสุดท้ายเราก็ลืมอยู่ดี
เออ
อืม
ค่ะ
เออ
จริงในเออในมุมความง้อกันใครเริ่มก่อนเนี่ย
แล้วก็ อุ้ยเราไม่เคยงอเขาเลยค่ะ
เออ
เออ
จริงไม่เคยงอเลย
อ่ะแล้วพี่เป๊กมีเสียงสองไหมครับ
เพราะฉะนั้นเออ
เขาเหรอ
เออ
ไม่ได้ยินมานานแล้ว <laughs> สมัยก่อนอาจจะมีบ้างแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีค่ะก็จะรู้ว่าแบบ เดี๋ยวก็หายอ่ะโกรธกันเดี๋ยวก็หาย
เออ แต่การแชร์ moment 18 ปีนี้มันเกิดนิมิตอะไรขึ้นมาพี่ย่าถึงแบบอ่ะแชร์ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หมายถึงพี่เป๊กก็เหรอหมายถึงที่เขาแชร์เหรอ
เออ ใช่ใช่
เพิ่งโดนด่าไง
ย่าด่าเขา
เขา เขาเพิ่งโดนด่าเขาก็คงแบบ ก็เหมือนแบบทะเลาะกันไร้สาระแล้วเราก็จัดเต็มอ่ะ
อ่า อ่า
จัดเต็มแล้วเราก็ไม่คุยกับเขาไปหลายวัน แล้วเขาก็
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเป็นการลงง้อเหรอฮะ
งอนนะดิพี่ย่า
ประมาณนั้นอ่ะพอมาเจอปุ๊บแบบว่าไงคุณนายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแล้วก็ลืมแล้วเราก็หาย
อ่ะอย่าง 18 ปีเรามี anniversary มีเลี้ยงดินเนอร์ใต้แสงเทียนไหมหรือว่า
ของขวัญพี่ย่าของขวัญ
ของขวัญยังไม่ได้เลยเนี่ยส่วน
เออ
ดูเครียดที่มันนี่
anniversary ไม่มีค่ะไม่มีใต้แสงเทียนไม่มีมีแต่ว่าพอดีวันเกิดเราอ่ะ
เออ
ใกล้กับเพื่อนสนิทซึ่งสนิทกับพี่เป๊กเหมือนกันก็จะมีแบบมาทานข้าวกันเป่าเค้กกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อืม แต่ปกติทุกปีมีไหม
ตอนนี้พี่เป็กน่าจะดูอยู่
ค่ะ
ปกติทุกปีมีไหมของพี่เป๊กให้ทุกปีไหม
แล้วแต่อารมณ์เขาเลยค่ะบางเขารู้ว่าเราชอบเป็นซองเขาก็จะมาเป็นซอง
อ่า อ่า
แต่ว่าณ ตอนนี้มันเหมือนแบบเราคุมเงินอยู่ <laughs> มันก็เลยแบบเขาไม่มีเงินมาให้เรา
<laughs> ไม่มีแล้ว
อ๋
มั้ง
เออ
อ
มัน
อ่ะอย่างนี้เราไม่ต้องอยากได้อะไรแล้วสิพี่ย่าเราก็คุมเงินเขาไว้แล้วว่า
ก็คุมเงินเขามันก็ไม่ได้มากมายนะ <laughs> เอาให้ใช้ให้พอละกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อ๋อ
แล้วความโรแมนติกมีไหมพี่ย่าใน18ปีเนี่ย
แหละ ไม่ค่อยจะมีความโรแมนติกเลยค่ะเป็นคู่ที่แบบอย่างที่บอกอ่ะมันอยู่มาได้ไง18ปียังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
อืม เออทุกวันนี้ก็เรียกว่ารักนั่นแหละเนอะพี่ย่าเนอะอยู่เพราะรักไหมฮะ
มันอยู่เพราะความผูกพันน่ะแล้วมันก็เป็นห่วงกันและกันด้วยแหละแล้วมันก็มีลูกด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันเยอะแล้วก็
อืม เออ
ทะเลาะก็คือส่วนทะเลาะอ่ะมันก็สุดท้ายมันก็ หายเองอะค่ะ
เออแต่ผมก็ตั้งคำถามว่าแบบเจอปัญหามรสุมสารพัดแต่พี่ย่าก็ยังอยู่กับพี่เป๊กจนถึงวันนี้
ที่โดนของก็คือ
เออ
ผูกดวงผูกใจ
หมายถึงเราโดนของไหมล่ะ
เขาเพิ่งไปทำบุญมาด้วยกัน
เออ ของดีไหม มัดกันไว้
มันอาจจะทำเวรทำกรรมมากันเยอะ
ไม่แต่ว่า
ในอดีตชาติมันเลยแบบก็ต้องอยู่ถูๆไถๆกันไป
ไม่แต่ปีนี้ก็ทำบุญร่วมกันเยอะนะปีหน้าก็ต้องเกิดมาเจอกันอีกนะ
ใช่ทำบุญด้วยกันเยอะ
ชนะชนะ
ชนะชนะ
เอาแบบให้มันชีวิตราบเรียบเหมือนคนอื่นๆเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดีกว่าเพราะว่า เนาะมันไม่ค่อยราบเรียบอ่ะ
เออ
แต่คู่ที่ทะเลาะกันเขาบอกส่วนใหญ่อยู่กันยั่งยืนนะพี่ย่า
อยู่แบบ ด่ากันไปเนาะ
ไม่จริงๆคนในวงการมีมาขอเคล็ดลับไหมพี่ย่าเพราะว่าคนในวงการบางทีคบกันนานอยู่ดีก็แบบว่าอ้าวเลิกกันนี้มีมาขอเราไหม
เออ
ไม่มีนะคะก็แล้วก็เราก็ไม่อยากจะแนะนำเคล็ดลับเราด้วยอ่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนคู่อื่นอ่ะ
เออ
ตีกันอยู่นั่นแหละ
มันเป็นเอกลักษณ์ของคู่เราเนอะเป็น
ตีกัน
signature นะพี่ย่าเนอะ
ใช่ ก็ด้วยเขาอะพี่เป๊กเขาก็ไม่ใช่คนหวานสวีทไม่ใช่คนพูดจาแบบ น่ารักอะเขาเป็นคนแบบอย่างที่บอกขวานผ่าซากอะนึกจะด่าก็ด่านึกจะพูดไม่เพราะก็พูดไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออบทจะหวานก็หวานขึ้นมา
หวานของเขาเนี่ยก็คือเวลาให้เงินอันเนี้ยหวาน
อ่า หมายถึงเราให้เงินเขาหรือเขาให้เงินเรา
มีแต่ตัวเลข
เขาต้องให้เราสิคะ
อ่
เออ
เราไม่ให้
า
แต่คนนี้รู้สึกมีแต่ตัวเลข
เขาหรอก ตัวเลข ก็พูดเล่นไปงั้นแหละ จริงๆก็ช่วยกันทำงานล่ะค่ะช่วยกันทำงานแล้วก็ดูแลเรื่องธุรกิจกันไป
เออ อ่าโอเคค่ะ